สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูความน่ารักของกองเชียร์ตุรเคียนะครับต่อนักตบสาวไทย ในโพสต์ที่พรพรรณเธอได้โพสต์ว่าขอบคุณตุรเคียนะครับ หลังจากจบสนามแรกและกำลังจะเดินทางไปฟิลิปปินส์นะครับ ก็มีแฟนๆชาวตุรเคียมาเม้นให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะครับ บางคนนะครับก็บอกว่าพวกเรารักคุณทีมงานไทยทุกคนนะครับเก่งมาก คุณน่าทึ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับที่เป็นคอมเมนต์ที่ดูแล้วก็ซึ้งใจนะครับ ชาวตุรเคียก็บอกว่าเราจะรอคุณกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ ชาวตุรเคียท่านนี้ก็คงอยากให้ทีมไทยนะครับ ได้ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วก็ได้กลับไปเล่นที่ตุรเคียอีกนะครับ เห็นแล้วก็ปลื้มใจนะครับ สาวไทยของเราได้ใจกองเชียร์ชาวตุรเคียไปเต็มๆเลยจริงๆครับ ก็ขอให้สาวไทยนะครับ ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะได้ไปเล่นในรอบสุดท้าย ตามที่กองเชียร์ตุรเคียนั้นอยากให้เป็นนะครับ สู้ๆนะครับสาวไทย